วันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกา ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้นายขจรศักดิ์ จงสุขใส ประธานสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ผู้บริหารสถานศึกษา และคณะครูในโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถวายพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายณัฐพงษ์ สงวนจิตร ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีในครั้งนี้ ณ บริเวณถนนด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี